นอกจากความล้ำสมัยที่เป็นนิยามที่เด่นชัดของประเทศญี่ปุ่นแล้ว บนความล้ำสมัยนั้นชาวญี่ปุ่นเองก็ไม่ลืมที่จะอนุรักษ์สิ่งดั้งเดิมเอาไว้ให้อยู่คู่กับท้องถิ่น แปลกดี จะพาไปเยือนประเทศญี่ปุ่นอีกสักรอบกับหมู่บ้านชาวนาที่ได้ขึ้นเป็นมรดกโลก บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะ หมู่บ้านชาวนาที่เก่าแก่ของญี่ปุ่นตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาในเขตจังหวัดกิฟุ เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ และเต็มไปด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนาน มีความเก่าแก่กว่า 250 ปี จนรับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี 1995 อีกด้วย ชิราคาวาโกะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมไปด้วยเทือกเขา และมีแม่น้ำไหลผ่านติดกับอาณาเขตที่เป็นอุทยานแห่งชาติทำให้ที่นี่ยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ปราศจากการถูกรบกวน บรรยากาศที่นี่ก็แสนจะสงบและสดชื่นตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกลงมาตลอดทั้งเดือนธันวาคมถึงมีนาคมทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ขาวโพลนไปด้วยหิมะ กลายเป็นทิวทัศน์ที่นักท่องเที่ยวต่างอยากมาเยือนที่นี่สักครั้งแปลกดี โดยเฉพาะจุดชมวิวบนยอดเขาจุดนี้ที่เห็นความสวยงามของหมู่บ้านแบบเต็มตา ไปชมความสวยงามกันให้เต็มอุรากันเลย แถมมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ได้ภาพสวยๆ เพราะจะมีคุณป้าชาวญี่ปุ่นที่พูดไทยได้นิดหน่อย ประจำจุดคอยถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยว และซื้อกลับไปเป็นที่ระลึกก็ได้ด้วยนะ หมู่บ้านมรดกโลกแห่งนี้ยังมีเรื่องให้ต้องแปลกดี โดยเฉพาะความโดดเด่นของตัวบ้าน ทำไมนะถึงต้องมีหลังคาหนาๆใหญ่ๆแบบนั้นด้วย ไปถามชาวบ้านมาแล้วนะครับคำตอบมีแบบนี้ครับ รายการอะไรนะพ่อหนุ่ม แปลกดีเหรอ BackBone MCOT นะ โอเค เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง การออกแบบหมู่บ้านชิราคาวาโกะเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนท้องถิ่นตั้งแต่อดีตเลยนะ เป็นสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์อย่างมาก ปรับตัวให้อยู่อาศัยได้อย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ เป็นการออกแบบวิธีที่เรียกว่ากัจโชทึคุริ ส่วนของหลังคานี่โดดเด่นมาแต่ไกล ออกแบบให้มีความหนาและต้องมีขนาดใหญ่ สร้างด้วยมือ มุงหลังคาด้วยฟางข้าวเป็นชั้นหนาๆจัดเรียงให้มีลักษณะลาดเอียง 60 องศา คล้ายการพนมมือ ซึ่งวิธีแบบนี้จะทำให้หลังคาทนทานมากขึ้นในช่วงที่หิมะตกลงมานั่นเองละพ่อหนุ่ม โอ้โหขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับที่มาบอกกล่าวเรื่องราวของหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวผมเสริมต่อนะครับนวัตกรรมการสร้างบ้านของที่นี่คุณลุงบอกอีกว่านะครับไม่ใช้ตะปูในการทำเลยนะครับแต่ใช้วิธีแบบดั้งเดิมคือเข้าไม้เข้าลิ่มเข้าเดือยเชือกรัดสังเกตได้ว่านะครับบ้านเกือบทุกหลังหันไปทางทิศเหนือกับทิศใต้หันหลังคาเข้าสู่แสงแดดเพื่อรับความอบอุ่นเข้าสู่ตัวบ้านรวมทั้งยังลดแรงต้านจากลมได้อีกด้วยนะครับ สังเกตเห็นไหมครับมีตู้หรือว่ากล่องไม้เล็กๆกระจายอยู่ตามจุดต่างๆทั่วหมู่บ้านสิ่งนี้ไม่ใช่ตู้ไปรษณีย์หรือว่าจุดรับพัสดุเดลิเวอรี่แต่อย่างใดนะครับแต่มันคือตู้ที่เป็นอุปกรณ์ดับเพลิงอัตโนมัติสำหรับป้องกันเหตุเพลิงไหม้ที่อาจจะเกิดขึ้นในตัวหมู่บ้านนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าบ้านส่วนใหญ่เนี่ยสร้างจากวัสดุที่ทำจากไม้ซึ่งอาจติดไฟได้ง่ายนั่นเองครับซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ชาวญี่ปุ่นนำนวัตกรรมมาผสมผสานเพื่ออนุรักษ์สิ่งดั้งเดิมให้คงอยู่ต่อไปครับ การไม่ลืมวิถีชีวิตในอดีตไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ชิราคาวาโกะเป็นอีกตัวอย่างที่วิถีชุมชนภูมิปัญญาของบรรพบุรุษสามารถคงอยู่ร่วมสมัยกับการพัฒนาได้และต่างเสริมกันให้ผู้คนมีความสุขมีอาชีพมีรายได้โดยไม่ต้องทิ้งรกรากของตัวเองไปแปลกดี